สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรธรรมชาติ การทำเกษตรเพื่อให้เกษตรกรพึ่งพาตนเองได้ เกษตรธรรมชาติ MOA มีหลักการอยู่ที่การนำศักยภาพดินมาใช้ให้เกิดประโยชน์ รักษาความกลมกลืนระหว่างธรรมชาติและวิธีปฏิบัติทางเกษตร ผลผลิตที่ได้ต้องไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์ค่ะ การทำเกษตรธรรมชาติตามมาตรฐาน MOA นั้น มีวิธีการขั้นตอนอย่างไร วันนี้ไปพบกับคุณสมบูรณ์เวชสุวรรณค่ะ
จากการที่มีการส่งเสริมการทำการเกษตรในปัจจุบัน มีการส่งเสริมปลูกพืชแบบเชิงเดี่ยว มีการใช้สารเคมีในปริมาณที่มาก จึงเป็นสาเหตุทำให้ดินเสื่อมดินตาย ทำให้เกิดโรคแมลงศัตรูพืช นอกจากนั้น ยังทำให้สุขภาพของมนุษย์เรา นะครับ เจ็บไข้ได้ป่วย ฉะนั้น จึงมีมาตรฐานการส่งเสริมการทำเกษตรธรรมชาติ การส่งเสริมการทำเกษตรธรรมชาติที่จะให้ได้ผลผลิตที่ปลอดภัย จึงมีมาตรฐานการทำเกษตรธรรมชาติของ MOA โดยมีวิธีการพื้นฐาน ในเรื่องการให้ความสำคัญกับดิน เน้นเรื่องการปรับปรุงดิน มีการปลูกพืช หลายชนิดร่วมกัน มีการปลูกพืชหมุนเวียน มีการคุมดิน นอกจากนั้นยังห้าม ใช้ มูลถ่ายของคน รวมถึงปุ๋ยเคมี นั้นในมาตรฐานการส่งเสริมการทำเกษตรธรรมชาติ วัสดุ ในการที่เราจะนำมาปรับปรุงดิน มันจะมีวัสดุ ที่ ใช้ได้ วัสดุที่ต้องตรวจสอบก่อน วัสดุที่ ห้ามใช้ วัสดุในการปรับปรุงดินที่ใช้ได้ ก็จะมีนะครับปุ๋ยคอก เศษพืช รวมทั้งมูลสัตว์นะครับ ที่ห้ามใช้ ก็คือจะเป็นปุ๋ยเคมี ถ้าที่จะเป็นที่จำเป็นจะต้องตรวจสอบก่อน ก็จะมีนะปุ๋ยชีวภาพที่ โรงงาน นะผลิต บางโรงงานที่ผลิตเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเป็นวัสดุจากธรรมชาติได้ทั้งหมด นะครับ บางครั้ง นะครับยังมีนะฮะ พวก NPK ผสมอยู่ด้วยเพราะนั้นเราจำเป็นจะต้องดู นะครับขั้นตอนการผลิต ในการปรับปรุงดิน แม้กระทั่ง นะพื้นที่ที่จะทำเกษตรธรรมชาติ ก็จำเป็นจะต้องพิจารณาว่ากระบวนการ นะฮะ ได้ทำตามมาตรฐานการทำเกษตรธรรมชาติหรือไม่ นะครับ ฉะนั้น การที่เราจะได้ข้อมูล นะจากผู้ประกอบการ ที่จะทำเกษตรธรรมชาติ รวมทั้งพื้นที่ที่ทำเกษตรธรรมชาติ เราก็จำเป็นจะต้องตั้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ เพื่อที่จะได้ หาข้อมูล จากผู้ประกอบการ ที่สมัครเข้ามานะฮะที่จะให้ มาตรฐานการทำเกษตรธรรมชาติเนี่ยรับรองนะครับ นั้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนี่ก็จะถูกแต่งตั้งขึ้นนะครับโดยเป็นผู้ที่เผยแพร่ งานทางด้าน เกษตรธรรมชาตินะครับซึ่งก็จะมีทั้ง เจ้าหน้าที่ ฝ่ายเผยแพร่เกษตรธรรมชาติ MOA รวมถึงเจ้าหน้าที่เผยแพร่ของกศน.ก็จะเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วย เพราะนั้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบก็จะมีหน้าที่ในการรับคำร้อง จากผู้ประกอบการที่จะขอให้รับรองมาตรฐานการทำเกษตรธรรมชาติ เจ้าหน้าที่ ก็จะออกไปสำรวจ หาข้อมูลจากเกษตรกร นะครับ ที่ ทำ เกษตรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงดินก็จะไปหาข้อมูลว่าเกษตรกรรายนั้นเนี่ยเวลาเขาทำเนี่ยเขาปรับปรุงดินใช้วัสดุอะไรบ้าง ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะหาข้อมูลด้วยวิธีการสังเกตด้วยวิธีการสัมภาษณ์ ต่างๆเพื่อให้ได้ข้อมูลมาให้ได้มากที่สุด นะไม่ว่าจะขั้นตอนการปรับปรุงดินขั้นตอนในการควบคุมแมลงศัตรูพืช ขั้นตอนในการควบคุมวัชพืช ก็จะเอาข้อมูลเนี่ยนำมาเสนอ ในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารแนวทางเกษตรธรรมชาติ เมื่อ คณะกรรมการพิจารณาข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่าเกษตรกรราย ที่สมัครเข้ามานะได้ทำตามขั้นตอน นะตามมาตรฐานทุกอย่าง คณะกรรมการก็จะมีมติว่ารับรอง นะพื้นที่ ถ้าไม่ได้ทำตามมาตรฐาน ก็จะไม่รับรองให้การที่เรารับรอง นะเกษตรกรรายนั้นพื้นที่นั้นเราก็จะมอบ ป้าย รับรอง นะไปปักที่แปลง โดยเครื่องหมาย ที่เรามอบให้ผู้ที่ทำเกษตรธรรมชาติที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีทำตามมาตรฐาน 3 ปี เราก็จะมอบป้ายเครื่องหมายที่มีรูปใบไม้และมี รูปวงกลมสีแดงติดอยู่ด้วย แสดงว่าพื้นที่นี้ ทำเกษตรธรรมชาติอย่างต่อเนื่องมา3 ปี แต่ ถ้าเป็นพื้นที่ที่เริ่มทำเกษตรธรรมชาติปีที่1ถึงปีที่3เราก็จะมอบป้ายเครื่องหมาย ที่มีรูปใบไม้อย่างเดียวโดยที่ไม่มีวงกลมพระอาทิตย์สีแดง นะครับแสดงว่าพื้นที่นี้ทำเกษตรธรรมชาติปีที่1ถึงปีที่3หรือเราเรียกว่าระยะปรับเปลี่ยนไปสู่เกษตรธรรมชาตินั่นเอง เมื่อครบ3 ปีเราก็จะเปลี่ยนป้ายให้มีรูปใบไม้และ พระอาทิตย์วงกลมสีแดง นะครับมอบให้ ก็แสดงว่าพื้นที่นั้นเนี่ยทำเกษตรธรรมชาติต่อเนื่องมา3 ปีแล้ว นะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมีเครื่องหมาย ที่ไว้ส่งเสริมให้เกษตรกร ได้มาหันมาทำเกษตรธรรมชาติได้มากขึ้นโดยเฉพาะเกษตรกรที่ทำเกษตรเคมี มาแบบไม่สามารถที่จะเลิกได้ เราก็จะปรับเปลี่ยนให้เกษตรกรกลุ่มนี้เริ่มมาปรับปรุงดินด้วยวิธีเกษตรธรรมชาติถ้า ผลผลิตยังไม่เจริญเติบโตดีพอก็จะอนุญาตให้ใช้สารเคมีเท่าที่จำเป็น เราเรียกว่าเครื่องหมายแบบกึ่งธรรมชาติ เมื่อเรา มอบป้ายให้พื้นที่ที่ได้รับรอง นะครับ เมื่อมีผลผลิต ออกมา ผลผลิตที่ได้จากแปลงเกษตรธรรมชาติที่ทำเกษตรธรรมชาติที่มีรูปใบไม้อย่างเดียวไม่มีวงกลมสีแดง แสดงว่าเพิ่งทำเกษตรธรรมชาติปีที่1ถึงปีที่3ที่ผลผลิตเราก็จะติดเครื่องหมายที่มีรูปใบไม้ อย่างเดียว แต่ถ้าเป็น พื้นที่ที่รับรอง ที่มีวงกลมสีแดงซึ่งทำเกษตรธรรมชาติมาติดต่อกัน3 ปี เราได้ผลผลิต ผลผลิตนั้นก็สามารถที่จะติด เครื่องหมายที่มีวงกลมสีแดง แสดงว่าผลผลิตนั้นก็ได้จากแปลงที่ ทำเกษตรธรรมชาติมา3 ปีแล้ว ถ้าเป็นผลผลิตที่ได้จากกึ่งธรรมชาติเราก็จะติดเครื่องหมายที่มีรูปใบไม้2แฉกนะครับ ติดแสดงว่าเป็นผลผลิตที่ยังใช้สารเคมีอยู่ ก็จะมีเครื่องหมายนะสัญลักษณ์แห่งความปลอดภัยในมาตรฐานการทำเกษตรธรรมชาติ มีอยู่3แบบ นะครับคือแบบที่1ก็คือทำเกษตรธรรมชาติแบบต่อเนื่อง3 ปีมีรูปใบไม้วงกลมสีแดง สัญลักษณ์ที่2ก็คือมีรูปใบไม้อย่างเดียว นะแสดงว่าทำเกษตรธรรมชาติปีที่1ถึงปีที่3ที่เรียกว่าระยะปรับเปลี่ยน นะแล้วเราก็มีเครื่องหมายเกษตรธรรมชาติแบบ กึ่งธรรมชาติ ฉะนั้น เมื่อผู้ที่ได้รับการรับรอง เกษตรกร นะครับที่ทำเกษตรธรรมชาติ เมื่อได้ผลผลิตมาเมื่อนำไปจำหน่าย นะครับได้ติดเครื่องหมายสัญลักษณ์ นะ ก็สามารถที่จะ จำหน่ายได้ในราคาที่สูง เนื่องจากผลผลิตนั้นนะครับ มีรสชาติ ที่อร่อย กรอบ หวาน นะครับ ถ้าติดเครื่องหมายทำแบบเกษตรธรรมชาติเมื่อผู้บริโภค นะครับได้มาซื้อก็สามารถที่จะ ติดนะรู้ว่า ผลผลิตเนี่ยมาจากไหน ก็สามารถที่จะ หาต้นตอว่าแหล่งผลิตเนี่ยมาจากไหนสามารถที่จะไปซื้อ จากผู้ที่ผลิตได้ นะครับก็จะเป็นการสร้างผู้บริโภค นะครับผู้ผลิตก็สามารถจะนะจำหน่ายได้ ซึ่งก็จะทำให้เป็นการส่งเสริม การผลิตและบริโภคในพื้นที่ได้ ส่วนผู้บริโภคนะครับเมื่อมีเครื่องหมาย นะครับ ก็สามารถที่จะ เลือกซื้อ ตามมาตรฐานการทำเกษตรธรรมชาติ ฉะนั้นผู้บริโภคเมื่อเห็นเครื่องหมายที่มีวงกลมสีแดงที่ทำเกษตรธรรมชาติ อย่างน้อย3ปี มีความเชื่อมั่นว่าผลผลิตนั้นเนี่ยปลอดภัย นะครับก็สามารถที่จะเลือกซื้อ ได้อย่างที่ เข้าใจในการดูแลสุขภาพว่าเครื่องหมายที่มีวงกลมสีแดงแสดงว่าเป็นผลผลิตที่นะปลอดสารพิษ นะเป็นเกษตรธรรมชาติอย่าง 100% ตามที่มาตรฐานการทำเกษตรธรรมชาติของ MOA ได้กำหนดไว้
ค่ะ จากการดำเนินงานตามมาตรฐานเกษตรธรรมชาติ MOA หากเกษตรกรทำได้ ก็สามารถที่จะยื่นขอเพื่อรับรองมาตรฐานเกษตรธรรมชาติ MOA เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้ค่ะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการเกษตรธรรมชาติสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ